ในส่วนของผม สุรชัย คงสมบัตินะครับ ปฏิบัติงานอยู่ที่สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจาก หน่วยงานจากสำนักงานปลัดจากท่านปลัดนะครับ ให้ มาร่วมให้ข้อมูลนะครับท่านครับ คงไม่ใช่เป็นวิทยากรให้ความรู้นะครับท่านครับ อาจจะเป็นให้ข้อมูลการดำเนินงานในส่วนที่คิดว่า อาจจะเป็นประโยชน์หรือว่า ช่วยให้ท่านได้มองเห็นในภาพของการดำเนินงานในส่วนที่เรา ดำเนินการอยู่ แต่ส่วนหนึ่งก็คือท่านรองศึกษาธิการภาคได้ นำเรียนไปพอสมควรในข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ในส่วนนั้นเป็นการขับเคลื่อนที่การดำเนินงานโครงการของสำนักงานปลัดกระทรวงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในส่วนนั้นก็อาจจะมีช่วง ปีแรกๆที่ปี 61-62 เนี่ยผมได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานโครงการนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าหลังจาก 63 เป็นต้นมาจะเป็นในส่วนของ ตอนแรกจะเป็นสำนักชื่อสำนักบูรณาการการศึกษานะครับ แต่เปลี่ยนมาเป็นกองส่งเสริมการศึกษาการบริหารจัดการศึกษาในภูมิภาคในปัจจุบันนะครับ รับผิดชอบงานต่อก็ ในวันนี้อาจจะเป็น ไม่ได้มานำเสนอข้อมูลหรือว่าให้ข้อมูลในส่วนของการปฏิบัติในระดับพื้นที่โดยตรงนะครับ แต่ว่าคิดว่าจะมองเป็นมุมมองของการดำเนินงานที่ ในส่วนของ เชิงนโยบายก่อนในการที่จะรับลูกจากแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยนำไปสู่การปฏิบัติในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลที่เก่าไปสักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวอยากให้ทุกท่านลองให้ข้อเสนอแนะได้นะครับ เพราะว่าในกิจกรรมนี้ ทางสำนักนโยบายเองก็ จะดำเนินการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปก็จะ รอดูพิจารณาจากแผนที่ทางท่านผอ.สำนัก ปฐมวัยพูดมาสักครู่นะว่าแผนปฏิบัติการในส่วนของการขับเคลื่อนในภาพรวมของสำนัก ของหน่วยงานส่วนกลางเนี่ยมีภาพออกมาเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ประกอบในการดำเนินงานต่อ ซึ่งในส่วนของการดำเนินงานต่อไปเนี่ยทางในส่วนของสำนักนโยบายเองก็วางแนวทางไว้ก็คงจะดำเนินการในลักษณะเช่นเดิม คือนำแผนพัฒนา เด็กปฐมวัยมา แปลงครับ สกัดในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาออกมาเป็นแผนปฏิบัติการและเป็นแผน ปฏิบัติการด้านการจัดการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการจะ เป็นหน่วยงานที่ดูแลหรือในเชิงรับผิดชอบกรอบตัวนี้เป็นหลัก โดยที่การมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าเราจะมุมมองในส่วนของ เป็นกรอบของการจัดการศึกษาในลักษณะเช่นนั้นนะครับท่านครับ สำหรับในส่วนของเอกสารนำเสนอก็อาจจะพูดถึงผมไม่แน่ใจว่าการเตรียมการมันจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าในส่วนที่อยากจะให้ข้อมูลหรือนำเสนอข้อมูลกับทุกท่านก็คือในส่วนของ กรอบทิศทางการพัฒนาเด็กปฐมวัยที่เราจะใช้มานำมาเป็นกรอบในการดำเนินงานของเราเนี่ยนอกจากแผนพัฒนาที่ทางสภาการศึกษาได้ดำเนินการจัดทำขึ้น โดยอาศัยกรอบ ทิศทางเหล่านี้แล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหว ไปอย่างไรบ้าง เราต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดต่างๆที่กระทบเข้ามา มันจะมีข้อมูลใหม่ที่เราต้องนำมาใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานที่เป็นโครงการกิจกรรมใหม่ๆที่สอดรับด้วยนะครับ และในส่วนที่2ก็อาจจะพูดถึงในส่วนที่ผมดำเนินการ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาดำเนินการไปในช่วงแรกของ ก่อนที่แผนฉบับนี้จะออก อันนี้ก็จะ ขอนำเรียนข้อมูลว่าการดำเนินงานในส่วนนั้นเราดำเนินการอย่างไร แล้วก็ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงเองก็คงจะใช้แนวทางนี้ในการดำเนินการที่จะมาสอดรับกับแผนฉบับปัจจุบันด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการนำแผนสู่การปฏิบัติที่ เราหลังจากเราทำแผนปฏิบัติการด้านการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านความเห็นชอบจากรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ได้มีการขับเคลื่อนไปเล็กน้อยก็อยากจะนำเรียนข้อมูลในส่วนนี้ให้ท่านได้พอ ทราบในเชิงนโยบายนะครับเป็นการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายก่อน เพื่อเป็นข้อมูลในการที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจะได้นำไป เป็นกรอบในการพิจารณาต่อยอดหรือว่านำไปสู่การเป็นกรอบแนวคิดในการทำงานของหน่วยงานเรานะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นข้อเสนอแนะแนวทางหรือว่า ข้อมูลสำคัญที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการที่ท่านจะทำแผนในระดับพื้นที่นะครับ ก็ผมในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นทาง ที่ท่านได้ฟังมาช่วงเช้าแล้วครับที่ช่วงก่อนนี้ก็คือพูดถึงในส่วนของ ประเด็น การพัฒนาที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัยครับในส่วนนี้ก็จากรัฐธรรมนูญจากนโยบายต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ขณะนี้มันมีการขับเคลื่อนในเชิงของ SDG นะครับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในเรื่องของ ยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผน 13 ตรงประเด็นเหล่านี้มันเป็นกรอบใหม่ที่กำลังมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆซึ่ง จะประกาศใช้อยู่ใน เร็ววันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนต่างๆอย่างโดยเฉพาะแผน 13 เนี่ยก็มีการพูดถึงไว้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกรอบทิศทางอีกส่วนหนึ่งที่การดำเนินงานเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยทุกส่วนราชการที่เป็นส่วนราชการนะครับที่ได้รับงบประมาณจัดสรรงบประมาณแผ่นดิน การจัดทำแผนปฏิบัติราชการ จะต้องสอดคล้องกับแผนแม่บทจะต้องสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติอันนี้เป็นกรอบหลักที่เราต้องดำเนินการ ในขณะเดียวกันพรบปฐมวัยครับก็กล่าวไว้ในลักษณะเช่นเดียวกับการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติเช่นกันว่า ถ้าแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยถูกเห็นชอบแล้วในส่วนราชการก็ต้องทำแผนปฏิบัติการมารองรับและดำเนินการให้แล้วเสร็จตามแผนซึ่งพรบจัดทำยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไว้ว่า ในยุทธศาสตร์ชาติหรือประเด็นใดที่หน่วยงานไหนเกี่ยวข้อง ถ้าเราไม่ดำเนินการ หรือว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วดำเนินการไม่แล้วเสร็จ หรือเพิกเฉยนี่จะ มีข้อกำหนดของกฎหมายที่อาจจะมีต้องดำเนินการบางอย่างด้วย อันนี้ก็ อาจจะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องคำนึงถึงนะครับว่าในการทำ เรื่องของการจัดการศึกษาปฐมวัยหรือการพัฒนาเด็กปฐมวัยในพื้นที่นะครับ อาจนอกจากจะเกี่ยวข้องกับแผนพัฒนาฉบับนี้แล้ว ยังไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ สอดคล้องกับแผนแม่บท ซึ่ง มีข้อกำหนดมีข้อ กำหนดของกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วย อันนี้ก็ คิดว่าแล้ว ที่ล่าสุดนี้ก็จะมีเรื่องของ MOU นะครับของเรื่องเด็กปฐมวัยกับผู้สูงอายุ แต่เด็กปฐมวัยก็จะเป็น 6 กระทรวง ผู้สูงอายุจะเป็น 7 กระทรวงอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องว่า กระทรวงที่ไปร่วม MOU ก็จะมีการถ่ายทอดสิ่งต่างๆ เป้าหมายตัวชี้วัดหรือแนวทางดำเนินงานตรงนั้นนะมาสู่ในหน่วยงานระดับพื้นที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็น ก็คือเนื้อหาต่างๆที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะควรจะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง ก็ลองสรุปอันนี้เป็นข้อมูลที่เบื้องต้นที่คิดว่ามันมีเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องนำมาใช้นะครับ อย่างเช่นในส่วนตัวอย่างแรกก็คือพอเราพูดถึงตัวเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน จริงๆมี 17 เป้าหมาย แต่ตัวที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของการศึกษาหรือว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยก็จะเป็นตัวเป้าหมายที่ 4 เรื่องของการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ อาจจะเชื่อมโยงไปตัวอื่นด้วย อันนี้พูดให้มุมมองในเชิงของกระทรวงศึกษาธิการที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ถ้าสาธารณสุขที่เกี่ยวกับสาธารณสุขก็จะอีกไปเป็นอีกเป้าหนึ่งนะครับ เป็นเป้าต่างกันไปนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ก็จะมีเรื่องของ 4.2 นะครับ สร้างหลักประกันว่าเด็กชายเด็กหญิงทุกคนเนี่ยต้องเข้าถึง การพัฒนาดูแลและการจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษานะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงไว้โดยตรงเลย ซึ่งการดำเนินงานของทุกท่านก็ อาจจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะขับเคลื่อน นอกจากแผนพัฒนานี้ก็จะนำไปสู่ตัว SDG ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของ SDG เนี่ยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยปัจจุบันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของแผนปฏิบัติราชการที่สภาพัฒน์กำหนดให้ทุกหน่วยงาน อาจจะเป็นหน่วยงานระดับกรมครับท่านครับที่ต้องวิเคราะห์ความเชื่อมโยงว่าการดำเนินงานของหน่วยงานเราเนี่ยสอดคล้องกับ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านไหนในแผนงานโครงการที่มันสำคัญเราต้องมีการแสดงให้เห็น ว่าเราดำเนินการเรื่องนี้นอกจากตอบแผนแม่บทตอบยุทธศาสตร์ชาติ แล้วไปตอบ ตัว SDG อย่างไร เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะต้องมีการวิเคราะห์ ถ้าหน่วยงานท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับปฐมวัยก็อาจจะต้องมีการวิเคราะห์พ่วงถึงตัวประเด็นของ 4.2 นะครับ ซึ่งกรอบแนวทางการดำเนินงานโดยหลักของตัว SDG ก็จะมีอยู่ 6 ประการ 6 ด้านที่ดำเนินการอยู่ ซึ่งพอดีว่าในส่วนนี้สำนักนโยบายได้มีส่วนรับผิดชอบการดำเนินงานขับเคลื่อนในส่วนนี้ในนามของ กระทรวงศึกษาธิการที่รับผิดชอบเป้าหมาย 4 นะครับ ก็ อาจจะมีการดำเนินงานในส่วนของการจัดทำแผนที่นำทางการวิเคราะห์ตัวชี้วัดต่างๆ ออกมาเพื่อการดำเนินงานขับเคลื่อนในส่วนของ SDG ในส่วนของเป้าหมายที่ 4 นะครับ หรือแม้แต่ในส่วนของ แผนปฏิรูปด้านการศึกษาก็จะมีพูดถึงปฐมวัยไว้นะครับในส่วนนี้ก็ต้องคำนึงถึงว่ามันมีประเด็นอะไรที่ยังเป็นปัญหาอยู่ เราก็อาจจะนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินงาน ที่เป็นประเด็นที่ในพื้นที่วิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนแผนพัฒนา เด็กปฐมวัยฉบับที่สีเขียวเล่มนี้นะครับ เป็นประเด็นที่เราต้องให้ความสำคัญเพิ่มเติมในกรณีอย่างเช่นบิ๊กล็อกต่างๆที่ดำเนินการอยู่ก็อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะใช้ขับเคลื่อนได้นอกจาก กิจกรรมหรือการดำเนินงานพื้นฐานปกติที่เราทำอยู่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวยุทธศาสตร์ชาติในสิ่งที่ผมลองนำเสนอท่านในส่วนหัวข้อสีน้ำเงินนี่ก็คือมันจะมีเป้าหมายหนึ่งหรือว่าเป็นประเด็นที่เขาพูดถึงไว้ว่า ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของปฐมวัยก็คือ เด็กและมารดาเนี่ยจะได้รับการดูแลที่มีคุณภาพทั่วถึงแล้วก็ผ่านบริการของเราเนี่ยฮะทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการสมวัยตรงนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติที่พูดถึงปฐมวัยไว้ เพราะฉะนั้นมันก็มีกรอบที่ชัดเจนในส่วนหนึ่งที่เราสามารถดำเนินการได้ในส่วนที่เราเกี่ยวข้องนำมาใช้วิเคราะห์ว่าเราจะดำเนินการให้ไปถึงเป้าหมายนั้นอย่างไรเนี่ยก็จะเป็นบทบาทหรือภารกิจเพิ่มเติมที่เราดำเนินการได้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือประเด็นแผนแม่บทที่ 11 ก็จะพูดถึงไว้เช่นกันว่าบริการเราต้องมีคุณภาพเนี่ยนะก็ทั้งหลายๆด้านนะทั้งสุขทั้งด้านสาธารณสุขทั้งการศึกษาแต่ที่ผมหยิบมาก็อาจจะเป็นมุมมองของด้านการศึกษาที่เราต้องให้บริการที่มีคุณภาพแต่ไม่ใช่กระทรวงศึกษาหน่วยเดียวที่เป็นคนให้บริการนะครับเพราะฉะนั้นทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องก็ต้องคำนึงถึงในประเด็นนี้นะครับ อย่างเช่นแผน 13 ก็มีพูดถึงครับท่านครับในส่วนของ เป้าหมายที่ในเรื่องของหมุดหมายที่ 12 การพัฒนากำลังคนก็พูดถึงว่าเด็ก ช่วงตั้งครรภ์ถึงปฐมวัยมีพัฒนาการรอบด้านมีอุปนิสัยที่ดีเนี่ยก็จะเป็นแนวทางการดำเนินงาน ที่สอดคล้องหรือว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงมาสู่กับแผนฉบับนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็คือทั้ง SDG หรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมาสู่แผนต่างๆในระดับ2มีการกล่าวถึง สิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาเด็กปฐมวัย และในส่วนนี้เขาก็จะมีการประเมินติดตามผลการดำเนินงานเป็น เป็นทั้งยุทธศาสตร์ชาตินะครับทั้งแผนแม่บททั้งแผนปฏิรูปประเทศทั้งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเขาก็จะมี ในส่วนของผลการดำเนินงานเป็นรายเรื่องแล้วก็มีประเด็นผลการดำเนินงานที่แล้วเสร็จผลการดำเนินงานที่ยังเป็นปัญหาแล้วก็มีข้อเสนอแนะข้อสังเกตในการที่เราจะนำมาใช้ในการปรับปรุงการดำเนินงานถ้าเรามองว่า เป็นสอดคล้องกับบริบทหรือพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยครับท่านเราก็นำมาใช้ประกอบการดำเนินงานได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยฉบับนี้นะครับที่มี7ยุทธศาสตร์ นะครับในส่วนนี้ก็ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของแผนปฏิบัติราชการกระทรวงนะครับที่เป็นกรอบทิศทางการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการในส่วนนี้ก็จะมีพูดถึงในส่วนของการขับเคลื่อน เรื่องของเด็กปฐมวัยอยู่ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนโยบายรัฐบาลนะครับ12ด้านก็จะมีพูดถึงเด็กปฐมวัยไว้ชัดเจนนะครับที่จะเป็นกรอบการดำเนินงานของเราหรือแม้แต่นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการตอนท่านรัฐมนตรีท่านนงนุชมาเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆก็จะมีการพูดถึงไว้เลยว่า พัฒนาการเด็กปฐมวัยเนี่ยต้องได้รับการดูแลและพัฒนาด้านการศึกษาอย่างชัดเจนนะครับในส่วนนี้ก็กำหนดเป็นนโยบายตั้งแต่แรกที่เข้ามาบริหารกระทรวงเลยนะครับ หรือแม้แต่นโยบายปัจจุบันของปี 66 ที่ใช้เป็นกรอบการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการศึกษาของกระทรวงนะครับก็จะมีพูดถึงเรื่องของเด็กปฐมวัยไว้เช่นกันนะครับ อยู่ภายใต้การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความ เท่าเทียมของการศึกษาทุกช่วงวัยครับอันนี้จะเป็นจุดเน้นที่กระทรวงใช้ในการขับเคลื่อนงานปี 66 นะครับ ก็มีเรื่องของกฎหมายที่บอกไว้เมื่อได้กล่าวไปสักครู่ว่าหน่วยงานเนี่ยต้องดำเนินการนะครับให้สอดคล้องตามแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยฉบับนี้นะครับที่ในส่วนที่ตัวเองเกี่ยวข้องนะครับ มีมาตรฐานนะครับ ทีนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่กล่าวไปสักครู่ว่ามีการบูรณาการแล้วนะครับที่เป็นกรอบการดำเนินงานใหม่ที่หน่วยงานในระดับพื้นที่นะครับหน่วยงานต่างๆ6หน่วยงานนี้จะต้องมาร่วมกันดำเนินการภายใต้ ภารกิจหรือพันธกิจที่กำหนดไว้ใน MOU ก็จะต้องมีส่วนในการผลักดันขับเคลื่อนด้วยนะครับหน่วยงานท่านก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องถ้าเป็นหน่วยงานในสังกัดการ ของกระทรวงศึกษาธิการก็จะมีประเด็นของกระทรวงศึกษาธิการต้องดำเนินการอยู่5เรื่องนะครับ ทั้งนี้สำหรับในส่วนของการขับเคลื่อน MOU เขาก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5S นะครับ 5H นะครับสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ ทีนี้จะขอพูดถึงในส่วนของนำเรียนท่านในส่วนที่ทาง อันนี้เป็นการดำเนินงานที่จะใช้ในระยะต่อไปที่ทางสำนักงานปลัดกระทรวงจะดำเนินการนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาในช่วงที่ ร่างแผนฉบับนี้ยังไม่ออกแต่พรบการศึกษาเนี่ยประกาศใช้ เราก็มองว่า ในช่วงของการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ภาคและจังหวัดเนี่ยในปีแรกเนี่ยเราได้ให้ทางศึกษาธิการจังหวัดนะครับจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาเชิงบูรณาการในระดับพื้นที่ครับ เราก็มองเห็นว่าการบูรณาการในระดับพื้นที่เนี่ยมันจะถูกขับเคลื่อนโดยที่ ส่วนกลางเนี่ยไม่มีส่วนร่วมน่าจะไม่มีการผลักดันพอเท่าที่ควร เราก็เลยมีการรวบรวมข้อมูลจากส่วนของแผนปฏิบัติการแผนบูรณาการที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดประสานทุกหน่วยงานในพื้นที่ครับร่วมกันทำมาแล้วก็มาวิเคราะห์หาประเด็น วิเคราะห์เพื่อไปโยงกับตัวร่างแผนเดิมครับร่างแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยฉบับเดิมตอนที่ยังไม่ผ่านมติครม.นะครับเราก็มาวิเคราะห์เพื่อสร้างความเชื่อมโยงแล้วก็วิเคราะห์หาประเด็นจากที่ผมได้นำเรียนมาเมื่อสักครู่ฮะประเด็นต่างๆทั้งประเด็นเชิงกฎหมายประเด็นนโยบายและบริบทที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อหาประเด็นของการพัฒนาเด็กปฐมวัยที่มาสอดรับกับตัวแผนร่างแผนฉบับดังกล่าวนะครับ จนได้มาเป็นตัวของ ในส่วนนี้ก็จะมีการเผยแพร่ให้กับสำนักงานศึกษาธิการ จังหวัดกับภาคได้ใช้นะครับก็จะเป็นตัวแผนของเราที่เราทำออกไปแต่ว่ามันจะไปสิ้นสุดปี 65 แล้วก็ในส่วนที่บอกจะดำเนินการต่อก็คือทำในส่วนของปี 66 ถึง 70 ที่อยู่ระหว่างการ รวบรวมข้อมูลอยู่เพื่อจะดำเนินการต่อเดี๋ยวรอในส่วนของ ความชัดเจนจากกรอบงานอีกนิดหนึ่งครับก็จะดำเนินการในส่วนของปี 66 ถึง 70 ต่อ เนื่องจากว่าเรามองว่าในเรื่องของการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยเพื่อให้กรอบด้านการจัดการศึกษามันมีความชัดเจนในส่วนของเรา เราทำอย่างไรในการที่เราดึงมาเป็นแผนปฏิบัติการด้านการจัดการศึกษา ก็ไปสกัดหรืออย่างที่เรียนนะฮะสกัดหรือสังเคราะห์เฉพาะ ในส่วนที่เป็นบริบทหรือที่พูดถึงประเด็นของเกี่ยวข้องกับการศึกษาจากแผนพัฒนา เด็กปฐมวัยครับ ซึ่ง ถ้าในช่วงนี้ก็คือจะเป็นเล่มสีเขียวถ้าสกัดออกมาก็จะเป็นในส่วนที่ว่าเป็นพูดถึงที่กระทรวงศึกษาหรือการศึกษาต้องรับผิดชอบด้านการศึกษาเนี่ยครับที่เป็นเรื่องของการศึกษา ก็เพื่อจะนำมาใช้เป็นกรอบเป็นประเด็นสำหรับการพัฒนาของด้านการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กปฐมวัยตามแผนนะครับในส่วนนี้ก็ เป็นการนำมาสู่การจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการด้านการศึกษานะครับ ทีนี้ความเชื่อมโยงของแผนฉบับที่ผม นำเสนอเมื่อสักครู่กับตัวแผนฉบับใหม่ ตัวประเด็นยุทธศาสตร์หรือว่าตัวยุทธศาสตร์ของแผนครับท่านครับ ในส่วนของแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยมี7เรื่องครับตามที่ท่านผอ.ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ ในส่วนของแผนปฏิบัติการของการจัดการศึกษาก็มี7เรื่องเช่นกันแต่ว่า เรามากำหนดเป็นยุทธศาสตร์ที่พูดถึงด้านการศึกษานะครับ โดยการที่ ตัวยุทธศาสตร์ไม่ชื่อไม่เหมือนกับตัวแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยโดยตรง แต่ว่าในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการประชุมคณะทำงานคณะกรรมการระดมความคิดเห็นกันแล้ว เห็นว่า ควรมีการ จัดลำดับความสำคัญในสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการจะกำหนดเป็นตัว ขับเคลื่อนงานนะครับเป็นลักษณะของ ความสำคัญของงานที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นเบื้องต้น ซึ่งจากการวิเคราะห์ในข้อมูลต่างๆออกมาแล้ว เราก็มองที่การพัฒนาเด็กปฐมวัยหรือการศึกษาปฐมวัยเนี่ยใน3ด้านก็คือโอกาสคุณภาพ แล้วก็ เรื่องของการบริหารจัดการที่เป็นกรอบหลักในการกำหนด ตัวการจัดทำแผนปฏิบัติการฉบับนี้ โดยยุทธศาสตร์ที่เราได้มาก็จะเป็นเรื่องของสร้างโอกาสในยุทธศาสตร์ที่1 ในยุทธศาสตร์ที่2ก็เรื่องของพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัยครับ เรื่องที่3จะเรื่องส่งเสริมบทบาทพ่อแม่ผู้ปกครอง เรื่องที่4ก็คือส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรม ที่เรายกตัวนี้มาเป็นตัวที่4 เนื่องจากว่าการทำงานในช่วงที่ผ่านมาที่เรามีการขับเคลื่อนปฐมวัยเนี่ย แล้วจะมีอย่างที่ท่านรองศึกษาภาคได้นำเรียนไปว่ามีการคัดเลือก best practice นะครับในส่วนของปฐมวัยในปี 61 ทีนี้ในปี 62 เนี่ยการขับเคลื่อนงานต่อเราก็เลยมองที่พัฒนาต่อยอดว่า best practice ที่เราได้รับมาที่เราคัดเลือกมาในปีแรกเนี่ยมันสามารถขยายผลไปสู่เพื่อนโรงเรียนข้างเคียงที่มีประเด็นปัญหาคล้ายกันได้ไหม เราก็เลยมีการส่งเสริมให้ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยขยายผลหรือต่อยอด best practice ที่ตัวเองเจอนะครับ เพราะว่าสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยที่ดูการศึกษาในภาพของจังหวัดที่ครอบคลุม ทุกหน่วยงานนะฮะ บางจังหวัดเขาก็เลยขยายผลจากเบสของโรงเรียนของสพท.ไปสู่โรงเรียนตชด.หรือขยายผลจากโรงเรียนเอกชนมาสู่โรงเรียนรัฐอะไรที่เขาสามารถจะเป็นการวิเคราะห์งานแล้วก็โดยความสมัครใจของโรงเรียนในการที่เป็นการช่วยเหลือกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดเราก็มองในส่วนนั้นก็เลยคิดว่า ในเรื่องของการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาตรงนี้มีความสำคัญต่อการที่จะทำให้การยกระดับคุณภาพการศึกษาเราเนี่ยไปได้เร็วขึ้นในส่วนของการศึกษาเนี่ยนะครับ ก็เลยจับมาเป็นมีส่วนสำคัญสูงขึ้นมานะครับ ส่วนที่ยุทธศาสตร์ที่5ก็เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของฐานข้อมูลแล้วก็เรื่องของกฎหมายโดยที่เราจะพูดถึงในส่วนของการปรับเปลี่ยนกฎหมายเพื่อให้เอื้อต่อการจัดการศึกษามากขึ้นอย่างที่ประเด็นที่เราได้รับจากการจัดประชุมสัมมนาต่างๆที่เราพบเนี่ยแล้วก็จะมีการสะท้อนบางเรื่องที่เป็นปัญหาเราก็เลยคิดว่าเน้นในเชิงของการบังคับใช้กฎหมายกับการปรับปรุงเพื่อให้เอื้อต่อการจัดการศึกษาในส่วนของเด็กปฐมวัยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน7ยุทธศาสตร์ ที่สอดคล้องกับประเด็นของแผนพัฒนาแต่ว่าเราอาจจะปรับเป็นในส่วนของการศึกษาโดยเฉพาะนะครับ สำหรับในหลักการที่เราได้ข้อสรุปจากการประชุมครั้งนั้นที่เราประชุมจัดทำแผนใช้บากีก็คือจะยึดเด็กเป็นศูนย์กลางของการพัฒนานะครับ โดยการสร้างบรรยากาศแล้วก็ได้ผู้ทรงคุณวุฒิบอกว่าเด็กเนี่ยเด็กปฐมวัยต้องไม่ใช้การจัดการศึกษาหรือการจัดการเรียนการสอนต้องเป็นการ ลงมือทำกิจกรรมหรือว่าการพัฒนาผ่านการเล่นผ่านการฝึกประสบการณ์เป็นหลัก อันนี้ก็เลยเป็นกรอบคิดตัวแรกเลยที่เราต้องยึดครับใช้เด็กเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาด้วยรูปแบบต่างๆที่ไม่เน้นการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ความรู้นะครับแต่ว่าเป็นการฝึกประสบการณ์เป็นหลักอันนี้เป็นข้อเน้นจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้ามาร่วมจัดทำแผนกับเรานะครับ และในส่วนที่2ก็คือเป็นการถ่ายทอดจากยุทธศาสตร์ชาติที่เราต้องขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติในระดับให้ถึงพื้นที่นะครับด้วยเป้าหมายที่สอดคล้องและตรงกัน พื้นที่ต้องเข้าใจตรงกันกับส่วนกลางหรือระดับชาติว่าเป้าหมายของการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยเราจะเดินทิศทางไหน ผ่านแผนผ่านกิจกรรมผ่านเป้าหมายผ่านนโยบายต่างๆแล้วนำไปสู่จุดหมายสุดท้ายด้วยกันก็คือยุทธศาสตร์ชาตินะครับ และในส่วนที่3ก็คือการทำงานแบบบูรณาการเนื่องจากว่าในพื้นที่พูดเลยครับท่านว่า บางครั้ง การดำเนินงานเนี่ย การจัดการศึกษาครูเองก็อาจจะพบประสบปัญหาบางเรื่องที่ทาง สาธารณสุขหรือทางนักพัฒนาด้านโภชนาการหรือ ร่างกายอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยเสริมได้โดยที่บางทีคุณครูอาจจะยังไม่สามารถจะจัดการในส่วนนี้ได้ก็ต้องเป็นการทำงานที่ร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นก็ในส่วนนี้เขาก็จะมีการอย่างที่ท่านประธานเมื่อเช้าพูดถึงการศึกษานิเทศเขาก็จะมีศึกษานิเทศเขาก็จะมีการไปศึกษานิเทศโดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษานิเทศพร้อมๆกันเพื่อให้ความช่วยเหลือหรือให้มุมมองกับคุณครูในการพัฒนาเด็กได้อย่างรอบด้านในมุมมองของความเชี่ยวชาญของแต่ละด้านทั้งด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขด้านการจัดสวัสดิการหรือการดูแลสุขภาพต่างๆอย่างเงี้ยครับท่านครับเขาก็มีการที่จะไปดำเนินการในลักษณะที่ต้องบูรณาการการทำงานครับในระดับพื้นที่นะครับ แล้วก็เรื่องของนำเทคโนโลยีมาใช้สารสนเทศมาใช้ในส่วนนี้อาจจะมุมมองในส่วนของ ข้อมูลสารสนเทศเป็นหลักเพื่อให้เราทราบข้อมูลที่เป็นปัจจุบันว่าเด็กมีการเคลื่อนย้ายมีการ มีมากน้อยในอยู่ที่จุดใดเพื่อให้การบริหารจัดการเนี่ยสามารถดำเนินการได้เชื่อมโยงส่วนกลางสามารถกำหนดนโยบายได้สอดคล้องกับตัวบริบทของพื้นที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญเบื้องต้นของตัวยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์เราก็จะบอกว่าเด็กปฐมวัยทุกคนมีพัฒนาการสมวัยมีความพร้อมในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับก็ พร้อมที่จะเข้าป.1 นะครับพูดง่ายๆก็คือในลักษณะเช่นนั้นในมุมมองของการดำเนินงานนะครับ ทีนี้ในส่วนของหลังจากเราทำแผนฉบับนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มานำเสนอท่านรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบซึ่งในขณะที่เห็นชอบนี่จะเป็นท่านณัฐพลนะครับ ซึ่งท่านได้เขียนมาในตัวเห็นชอบแผนเราเลยว่าขอให้เร่งรัดการขับเคลื่อนและมีการดำเนินงานที่เป็นขับเคลื่อนที่จริงจังครับเพราะท่านให้ความสำคัญในช่วงนั้นท่านให้ความสำคัญกับปฐมวัยอยู่ด้วยนโยบายที่ประกาศมา ในส่วนนี้สำนักงานปลัดกระทรวงก็โดยความร่วมมือของทุกหน่วยในสังกัดเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการครับที่จะดำเนินการขับเคลื่อนเป็น2คณะ มีคณะของอำนวยการที่รัฐมนตรีเป็นประธานกับคณะของดำเนินงานอันนี้ท่านให้ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการท่านวราวิทย์กัมพูณอยุธยามาเป็นประธานให้เพื่อเร่งรัดขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็ในส่วนของการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนนะครับท่านครับก็ จะมีในส่วนของกรอบแนวทางคือหลังจากเราได้แผนแล้วเราก็มากำหนดการดำเนินงานขับเคลื่อนก็จะคล้ายกับตัวแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยฉบับปัจจุบันที่จะมีเราก็ได้กำหนดในส่วนของโครงการหลักโครงการสำคัญที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนในแต่ละยุทธศาสตร์ในแต่ละแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับ ในส่วนนี้เราก็ จะนำกรอบโครงการหลักเหล่านี้มาประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันจัดทำแผนงานโครงการที่รองรับในการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติต่อไป นะครับในส่วนนี้ ที่ทาง สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของ การขับเคลื่อนเนี่ยก็จะมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่ทาง ที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานเนี่ย ที่ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของ นวัตกรรมที่ท่านให้แนวคิดว่ามันควรจะมีนวัตกรรมที่ ใช้สำหรับประเทศไทยที่ใช้ทั่วๆไปได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้มีการ จัดแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนในส่วนของยุทธศาสตร์ด้านวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต่างๆขึ้นมาเนี่ยโดยระดมความคิดเห็นจาก ท่านผู้ทรงคุณวุฒิบางส่วนกับผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในที่ประชุมเราเนี่ยมองว่า ในระยะแรกควรต้องมีกรอบการดำเนินงานนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการที่จะพัฒนาคุณภาพนะครับ แต่ว่า ในส่วนที่เป็นปัญหาหลักก็คือตัวกรอบนโยบายและแนวปฏิบัติต่างหากหรือว่าเป้าหมายของการดำเนินงานต่างหากที่มันยัง ไม่ชัดเจนหรือว่ามันยังมีความหลากหลายอยู่ในส่วนนี้ ทางคณะทำงานเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกไปเป็นในส่วนของนโยบายและแนวปฏิบัติ สำหรับการจัดการศึกษาหรือการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยอันนี้เป็นตอนแรกเราจะพัฒนาเป็นนวัตกรรม ที่เป็นพวกตอนนั้นก็จะมีในช่วงของไฮสโคปบ้างในช่วงของ มอนเตสซอรี่บ้างที่เรามีการขับเคลื่อนที่หลากหลายแต่ในส่วนนี้ทางสพท.เองที่เข้าร่วมประชุมก็จะให้แนวคิดว่า แต่ละเรื่องแต่ละเครื่องมือแต่ละ ตัวของการพัฒนาเนี่ยมันมีความแตกต่าง ขึ้นอยู่กับความพร้อมของโรงเรียน แล้วก็คุณภาพของคุณครูไม่ใช่คุณภาพครับเป็นศักยภาพของครูที่ไปรับรู้หรือว่าเรียนรู้มา แล้วจะนำมาปรับใช้ เพราะฉะนั้นในตัวหนึ่งมันอาจจะใช้กับไม่ได้กับอีกโรงเรียนหนึ่ง เพราะฉะนั้น แต่ในส่วนนั้นในประเด็นของทางคณะทำงานก็เลยมองว่า เพราะฉะนั้นเรามากำหนดกรอบของการดำเนินงานให้มันตรงกันก่อนว่า มันควรจะกำหนดทิศทางหรือว่าเป้าหมายเป็นอย่างไร ในส่วนนี้ก็ จะมีในส่วนนี้ก็คือที่เราทำออกมาแล้วประกาศออกไป แต่ว่าพอดีว่ามัน อยู่ในช่วงของปลายของท่านณัฐพลพอดีก็เลยไม่ได้ขับเคลื่อนต่อ